วิกฤตภัยแล้งสร้างความทุกข์ยากให้กับเกษตรกรชาวไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงเล็งเห็นความสำคัญเรื่องการทำฝนเทียมเพื่อช่วยเหลือประชาชน จึงมีพระราชดำริโครงการฝนหลวงขึ้น เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 ด้วยพระอัจฉริยะด้านวิทยาศาสตร์ของกษัตริย์นักพัฒนา ฝนหลวงจึงโปรยปรายทั่วทุกผืนหล้า ช่วยให้ปวงประชารอดพ้นวิกฤตภัยแล้งมาได้จนถึงปัจจุบัน 14 พฤศจิกายน วันพระบิดาแห่งฝนหลวง
ในวันหยุดที่มีโอกาสนะครับ หมอหม่องจะจัดกิจกรรมพาคนไปดูนกตามสถานที่ต่างๆ หาโอกาสถ่ายทอดความรู้เรื่องนก เรื่องธรรมชาติให้ผู้คนอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเด็กๆ ยิ่งต้องปลูกฝัง ขณะที่ในบ้าน หมอหม่องก็เลี้ยงนกไว้เป็นสิบสิบชนิด แต่ว่าเป็นการเลี้ยงนกด้วยความเข้าใจธรรมชาติของนกอย่างแท้จริง เพราะไม่ได้เลี้ยงไว้ในกรง ครึ่งชั่วโมงจากนี้ครับ เราจะไปดูการเลี้ยงนกนอกกรงของหมอหม่องครับ
ตื่นเช้ามานะครับผมก็จะชอบมาฟังเสียงรอบๆบ้านนะฮะเสียงแรกที่เราได้ยินตอนเช้าเลยนะครับตื่นเช้าขยันมากเลยคือเนี่ยฮะเสียง แซงแซวหางบ่วงใหญ่เพิ่นแถวนี้เพิ่นบ้านผมอยู่ใกล้ดอยนะครับก็จะมีนก <laughs> มาจากริมชายป่ามาเยอะเหมือนกันนะ เสียงร้องแบบหลากหลายมากเลยครับเขาเรียกว่าดอนคอรัสหรือว่าการบรรเลงเพลงยามเช้านะครับซึ่งช่วงเช้าเป็นช่วงที่จะเริ่มหากินก็ต้องประกาศอาณาเขตแล้วช่วงเช้าอากาศจะนิ่งเย็นนะครับเสียงเนี่ยจะกระจายไปได้ไกลกว่าในช่วงอื่นผมว่า ดีมากถ้าตื่นขึ้นมาเรามีเสียงเหล่านี้อยู่รอบๆตัวเรานะฮะตื่นมาคงไม่อยากได้ยินเสียงแบบตอกเสาเข็มเสียงแบบนาฬิกาปลุกเสียง แม่บ่นอะไรนะ <laughs> คือเสียงแบบนั้นมันไม่ได้ช่วยเพิ่มพลังให้กับเรานะครับผมว่าคือในชีวิต วิถีชีวิตยุคใหม่เนี่ยมัน โอ้โหมันดูดพลังเราไปเยอะนะครับแต่ว่าลองหยุดฟังเสียงเหล่านี้ครับ เราจะพบว่ามีนกมากมายมากกว่า1ชนิดแน่นอนนะครับอยู่รอบบ้านผมเรียกนกเหล่านี้ว่านกสามัญประจำบ้านนะครับซึ่งเราควรจะทำความคุ้นเคยและรู้จักพวกเขานะครับ เดี๋ยวเราจะ มาเติมอาหารให้นกหน่อยนะครับ นี่ คือวิธีหนึ่งนะครับที่จะ อุ้ยไม่แซว รอละเดี๋ยวจะมา <laughs> วิธีหนึ่งนะครับที่เราจะชวนนกมาบ้านเนี่ยนะครับก็คือการ ติดสินบน <laughs> นะครับติดสินบนก็คือเอาอาหารมาให้เขานะครับก็จะแล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรนะครับถ้าเกิดเราถ้าเป็นนกพวกนกเขานกพวกกินเมล็ดนะครับนกเขานก กระติดนกอะไรพวกนี้นะครับนกก็จะใช้ ข้าวสารก้นหม้อหรือว่าเศษ พวกถั่วข้าวโพดอะไรเงี้ยนะฮะได้พวกนั้นแต่ว่านกพวกนั้นบางคนก็ไม่ชอบนะครับบางทีมันอย่างนกพิราบเขาก็มาแล้วก็กลายเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างนกกินแมลงนะครับก็จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้พวกหนอนขนมปังอย่างที่ผมใช้อยู่นี่นะครับซึ่งจริงๆซื้อตามร้าน สัตว์เลี้ยงก็ได้หรือว่าอาจจะเพาะเองก็ได้นะครับเพาะเองก็ได้ทีนี้ถ้าเป็นพวกนกกินผลไม้อย่างพวกนกปลงปลอดเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเอาไปแขวนนะครับไว้ตามต้นไม้กระรอกก็มากินด้วยนะครับหรือบางทีผมก็ใช้เนี่ยถุงผลไม้เก่าๆเนี่ยนะครับบางทีผลไม้เราซื้อมาแล้วกินไม่ทันแล้วมันจะเน่าเงี้ยไปโยนทิ้งก็เสียดายก็เอามาแขวนให้นกนะครับเนี่ยถ้าเกิดผมแขวนไปอย่างนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพวกกระรอกต่างๆนกก็จะมากินนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะฮะในการนั้น ก็มีหลายคนถามครับว่าเอ๊ะอย่างนี้มันผิดไหมที่ทำอย่างนี้แล้วมันจะเสียธรรมชาติของสัตว์หรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไปทำมาหากินละ มากินของเราจริงๆถามว่ามันมีผลเสียไหมวิธีการนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปในป่าพื้นที่อนุรักษ์ป่าธรรมชาติแล้วเราไปเอาอาหารให้สัตว์เนี่ยอันนี้ผิดแน่นอนนะครับแล้วก็ มันทำให้ระบบ นิเวศเนี่ยถูกกระทบแน่แล้วก็วิถีชีวิตของนกก็เพี้ยนไปแล้วก็แทนที่เขาได้ทำหน้าที่ในระบบนิเวศก็มากินอาหารของเราแล้วดีไม่ดีนกก็กลายเป็นนกเชื่องไปนะฮะเห็นคนแล้ววิ่งเข้าหาแล้วก็คนไปจับไปได้เป็นอันตรายแต่นี่มันบ้านเราเองนะครับแล้วก็ เป็นที่ที่ ไม่มีใครเข้ามารบกวนเขาแน่นอนเรามั่นใจเรื่องความปลอดภัยเขา การให้อาหารนกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันช่วยเขามากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่อาจจะเป็นปลายแล้งต้นฝนอะไรหน่อยซึ่งลูกเขาเพิ่งออกจากรังนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนซึ่งเขาต้องการอาหารโปรตีนเยอะมากนั้นถ้าเกิดเราให้เขาเนี่ยโอกาสของการรอดของลูกนกจะมากขึ้นบางทีนะครับ นกเนี่ยเขาจะวางไข่เผื่อไว้เช่นอาจจะ4ฟองแต่สำเร็จจริงๆอาจจะ3หรือ2ตัวเท่านั้นเองนะฮะที่สามารถเติบโตไปได้แต่ถ้าเราให้อาหารปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีอาหารเพียงพอลูกนกสามารถที่จะรอดทั้ง4ตัวได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนั้นผมเห็นว่าการให้อาหารในบ้านนกในบริเวณบ้านหรือในที่ที่ไม่ได้เป็นอันตรายกับเขาไม่ใช่พื้นที่อนุรักษ์นั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีที่เราช่วยเหลือเขาได้นะครับ เปลี่ยนน้ำให้มัน ทำความสะอาดให้มันนั่นหน่อย โอ้อันนี้ภูมิใจเสนอมากเลยนะครับ นี่คืออ่างอาบน้ำของนกนะฮะออนเซ็นนะฮะของเรา ช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรแล้วที่จะดึงดูดนกเป็นแม่เหล็กอย่าง ชั้นเยี่ยมเนี่ยนะฮะที่จะดึงดูดนกเข้ามาที่บ้านของเราเท่ากับอ่างอาบน้ำของนกนะครับนกเนี่ยในหน้าแล้งนี่เขาเดือดร้อนมากครับหาแหล่งน้ำยากมากโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆนะครับนั้นถ้าเราให้แหล่งน้ำที่สะอาดกับเขาเนี่ยนะฮะเขาจะชอบใจมากนะครับเขาต้องใช้ทั้งดื่มใช่ไหมครับใช้อาบนกนี่ต้องดูแลขนนะครับขนนี่สำคัญมากเพราะถ้าขนเขาสภาพไม่ดีนะฮะเป็น สกปรกหรือมีพวกปรสิตพวกไรขนอะไรมากัดกินนะฮะขนเสียไปก็บินไม่ได้นะครับ แล้วก็ใช้รักษาความอบอุ่นไม่ได้เพราะฉะนั้นนกต้องมาอาบน้ำทุกวันนะครับแล้วก็ช่วยลดอุณหภูมิร่างกายลงนะครับในหน้าร้อน นะครับเขาอาบน้ำเสร็จเขาก็ต้องไปปะแป้งด้วยนะฮะก็จะมีลานดินนะฮะให้เขาลงไปคลุกฝุ่นเขาก็จะมาอาบน้ำปะแป้งเพื่อป้องกันพวกไรขนต่างๆที่มากัดกินนะฮะนั้นก็จริงๆการทำอ่างน้ำเนี่ยไม่ต้องหรูหราสแมนแตนอะไรขนาดนี้อย่างที่ผมทำเนี่ยนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ย เราก็แค่เอาถาดนะฮะ พวกถาดรองกระถางก็ได้นะครับหรือเป็นพลาสติกหรือเป็นดินเผาก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างนี้ครับคือมันต้องไม่ลึกนะครับจะต้องเนี่ยฮะระดับน้ำต้องไม่ลึกมากเนื่องจากว่ามันนั้นเดี๋ยวคุณทำให้นกจมน้ำตายนะครับมันพยายามจะกินน้ำตกลงไปในนกจมน้ำตายเขาต้องลงไปแช่ได้พอดีพอดีอย่างนี้นะครับแล้วก็ สะบัดตัวสะบัดขนนะครับแล้วถ้าจะวิเศษไปกว่านั้นเนี่ยนะครับก็คือมีระบบน้ำหยดสักนิดนึงนะครับไม่ต้องแบบติด น้ำไฟฟ้าน้ำพุอะไรขนาด หรูหราขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใช้ถังน้ำอยู่ข้างหลังแล้วก็ปล่อยน้ำหยดอันนี้ก็จะช่วยทำให้มัน มีชีวิตชีวาและนกมันจะชอบมากนะฮะ พวกกิ่งพวกนี้ก็คือเวลาเขาอาบเสร็จเขาก็ต้องขึ้นไปแต่งตัวไซขนนะครับไซขนจัดขนให้เรียบร้อยก็เป็นเราจัดสรรให้เรียบร้อยนะฮะเขาก็จะชอบใจมากนะครับ วันนี้ผมมาทำความสะอาดและเปลี่ยนน้ำให้มันสะอาดอยู่เสมอนะครับแล้วเดี๋ยวคิดว่าจะลอง ตั้งบังไพรนะครับแล้วก็เฝ้าดูถ่ายดูว่ามีนกอะไรมาบ้างนะครับถึงแม้ว่าเป็นนกในบ้านนะครับมันอาจจะคุ้นเคยกับเราแต่ว่าถ้าอยากจะถ่ายเขาใกล้ๆก็อาจจะต้องอาศัย บังไพรนิดนึงนะครับเราจะ ทำให้เขาไม่ตื่นแล้วก็ถ่ายเขาได้ใกล้ขึ้นนะครับผมปกติก็จะชอบตั้งตรงนี้นะครับ ตั้งบังไพรมุมนี้เลยแล้วก็เห็นนกมาทำรังได้มาอาบน้ำนะ ประตูทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย <laughs> วันนี้ก็จะลองเฝ้าดูครับว่าจะได้นกอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่านี่ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะฮะอากาศมันครึ้มแล้วก็มันไม่ร้อนนะครับนกมันก็ ไม่ค่อยต้องการน้ำมากเท่าไหร่นะครับแต่ไม่แน่ใจบางทีก็พอช่วงบ่ายๆแดดแรงๆบางทีมันก็ลงมาได้เหมือนกันนะครับจะลองดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่จริงๆก็เนี่ยฮะที่มาเนี่ยผม ได้เห็นนก มากมายเลยครับเพราะว่าอย่างเช่นนกที่ชอบพบบ่อยๆนะครับที่มาประจำเลยขาประจำเลยที่มาใช้บริการก็จะมีนกปลอดหัวโขนหรือทางเหนือเราเรียกนกปิดตะลิวทำเสียงร้องปิดตะลิวปิดตะลิวคนนี้นะฮะมีนกปลอดสวนนะครับอันนี้ก็ พบเห็นได้ง่ายมากนะครับมาอาบทีเป็นหลายสิบตัวนะครับกางเขนบ้านนะครับแล้วก็ยังมีกางเขนดงด้วยเพราะว่า ดอยสุเทพอยู่ไม่ไกลครับบางทีแหล่งน้ำบนดอยไม่มีก็ลงมานะครับแล้วก็แสงเสาหางบ่วงนะครับแล้วก็มีกระรางหัวงอก นะฮะ เดิน มากระโดดกระโดดดุกดุกมากันเป็นฝูงใหญ่นะฮะร้องเจ๊กหกเจ๊กหกเจ๊กหกเนี่ยนะฮะมาคุยคือจะเห็นว่าที่บ้านผมเนี่ยใบไม้จะเยอะแล้วก็ผมจะไม่ค่อยกวาดให้มันโล่งนะครับใต้ใบไม้พวกนี้จะเป็นที่แอบของพวกแมลงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พวกนี้ก็มีอาชีพสำคัญนะไปพลิกใบไม้หาแมลงนกกลางหัวงอก กลางหัวงอกพอหากินเสร็จก็มาอาบน้ำกันนะครับสนุกสนานนะครับ นกกาแวนก็เคยมานะครับนกพรดกนะครับพรดกธรรมดานะครับธรรมติอยู่เกาะยอดไม้สูงเลยนะฮะนกพรดกร้องปกปก ปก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 ตกนะฮะนะครับบางคนบอกมันร้องกลัวตกกลัวตกนะอยู่บนยอดไม้ บางทีก็ลงมานะครับแล้วก็มีนกเขามานกเขาโมงมาอาบแล้วก็มี ทีเด็ดมากมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองแล้งมากครับแล้วมีไฟป่าอยู่บนดอยนะครับปรากฏว่า ผมตกใจก็คือ นกยูงไทยอะครับผมซึ่งมันคือเริ่มต้นมาจากไหนเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจมันอาจจะมาจาก เคยหลุดมาจาก สวนสัตว์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือเป็นนกยูงที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มันอยู่อิสระแล้วนะครับขยายพันธุ์ในตีนดอยสุเทพ มันลงมาที่บ้านผมครับแล้วก็มาอาบน้ำบ่อนี้เลยประทับใจมากนะครับว่า แบบ มาเป็นเกียรติมากของบ้านนะนกยูงผู้สูงศักดิ์นะฮะลงมาจากดอยมาอาบน้ำที่บ้านเรานะครับสุดยอด ที่ทำเนี่ยนะฮะนี่คือ เขาเรียกรังเทียมนะครับเพราะว่านกเนี่ยนอกจากแหล่งอาหารและก็น้ำแล้วนะครับอีกอย่างคือแหล่งพักพิงนะฮะแต่จริงๆหลายคนเข้าใจผิดนะครับว่ารังคือบ้านของนกอันนี้ผมไม่เรียกว่าเป็นบ้านนกเท่าไหร่นะฮะไม่อยากเรียกว่าบ้านนกเพราะว่านกเนี่ยปกติ ช่วงกลางคืนเนี่ยเขาก็ เกาะนอนตามกิ่งไม้ตามพุ่มไม้ธรรมดาเขาไม่ได้อยู่ในรังรังเนี่ยเป็นที่สำหรับ วางไข่แล้วก็เลี้ยงลูกตอนลูกเล็กๆนะครับนี่จริงๆรังเทียมเนี่ยเราทำไม่ยากเลยครับเราก็ต่อขึ้นมาเป็นกล่องง่ายๆไม่ต้องวิจิตรสมาลาอะไรมากนะครับอย่างผมเนี่ยเพิ่มผมมีไม้จริงเหลือจากรื้อบ้านเก่ามาก็ใช้ไม้จริงถ้าเป็นไม้อัดก็ได้แต่มันก็ไม่ทนนะครับเพราะต้องตากแดดตากลมเนาะ แล้วแต่ชนิดนกนะครับอย่างอันนี้เนี่ยที่ผมทำมาเยอะเนี่ยเพราะว่า ผม จะช่วย เจ้าพวกนกซึ่งทำรังในโพรงไม้ก็คือพวกนกเขาฮะนกเขาโมงแล้วก็ มีนกเขาเหยี่ยวด้วยนะครับที่เขาต้องอาศัยโพรงไม้ซึ่งมันหายากนะครับโพรงไม้เดี๋ยวนี้นะครับต้นไม้ใหญ่ๆพอที่เขาจะเข้าไปวางไข่เลี้ยงลูกก็เลยต่อขึ้นมาง่ายๆอย่างนี้ครับ ทางเข้าเนี่ยนะครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับเพราะว่า ถ้ากว้างมากเกินไปบางคนกลัวนกเข้าไม่สะดวกที่ไหนได้ครับถ้ากว้างมากก็นกกระปูดก็เข้าง่ายนะครับกระรอกกระรอกเข้าง่ายเขาจะต้องมีความลึกพอที่เขาถ้าสมมุติว่าใครโผล่หัวเข้าไปเขาก็จะถอยหลบได้นะครับแล้วไม่ต้องมีไม้แบบบางคนเคยเห็นใช่ไหมครับจะมีไม้ยื่นเกาะตรงนี้ให้เขาเกาะเนี่ยอันนั้นก็จะทำให้สัตว์ผู้ล่ามาเกาะง่ายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่นกปกติก็จะบินเข้าไปในโพรงนี้เลยนะครับเขาอาจจะเกาะตรงปากโพรงได้นะครับ ก็ตรงนี้ผมจะ กำลังจะตกแต่งอีกนิดเดียวครับทำเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งโพรงนะเพิ่มผมจะติดตั้งโพรงไว้ก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่านกนี่เขาจะต้องคุ้นชินก่อนแล้วก็ในช่วงเวลาทำรังช่วงหน้าแล้งนะครับเขาก็จะได้เลือกใช้ช่วงนี้ก็จะทำเอาไว้แล้วก็ไปเลือกจุดที่ ติดนะครับ ก็ตอนนี้ลบคมนิดหน่อยเพราะว่ามันนกจะได้ไม่บาด นี่ฮะต้นนี้ต้นพยอมนะครับผมติดเอาไว้ มี2รังครับเหมือนคอนโดมิเนียม <laughs> 2ชั้นนะครับมีรังล่างกับรังบนให้เขาเลือกนะครับก็จะติดตรงที่มันเป็น กิ่งออกมานะครับจะได้มีที่วางแล้วก็อันล่างเนี่ยนะครับพวกเราถ้าเห็นดีจะเห็นมีเศษใบไม้อยู่ที่ปากโพรงนะครับ มีคนใช้แล้วนะครับตอนนี้กำลังใช้อยู่ เป็นกระรอกครับนะฮะทำให้นกเขาแต่กระรอกมาใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับกระรอก ก็ยินดีนะฮะส่วนรังบนนะครับพวกเราเห็นไหมฮะสูงขึ้นไปประมาณสัก15 เมตรข้างบนนู่นเลยนะฮะบางคนบอกโอ้ผมปีนขึ้นไปติดได้ยังไงนะฮะ อันนี้ อาศัยทีมงานพิเศษฮะจาก โครงการวิจัยนกเงือกนะครับเขามีลวด มีสายสลิงจริงปิ้วขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไต่ทึกขึ้นไปได้นะครับติดซะสูงเลยนะครับ15 เมตร นกขโมงกำลังมาใช้อยู่เลยครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเฝ้าดูกันนะครับอันบน เนี่ยครับ เรามาเฝ้าดู กันครับ ลูกนกโผล่มาแล้วจริงๆครับ จริงๆผมคิดว่ามันใกล้จะออกรังเต็มทีแล้วครับเนี่ย โผล่หัวออกมานะครับ น่ารักมากๆเลยนะฮะ จะเห็นว่ามันทำหัวอย่างนี้ครับโยกไปโยกมาเหมือนกับพวกแขกอินเดียนะฮะเต้นระบำนะฮะ บางคนสงสัยเอ๊ะทำไมมันต้องทำอย่างนั้นเพราะว่านกเขาเนี่ยนะฮะตามันโตมากนะครับ มันลูกตามันเนี่ยเต็มกระโหลกเลยฮะมันจะกรอกตาไม่ได้ครับ มันกรอกตาไม่ได้เหมือนเราบอกกรอกซ้ายกรอกขวาเพราะนั้นมันต้องใช้วิธีโยกหัวเอาครับแล้วก็ถ้าเขาจะมองข้างหลังเขาก็หันหัวได้แบบ180สบายๆนะฮะ270 องศาได้เลยนะฮะอันนี้ อย่าเลียนแบบนะฮะเดี๋ยวคอเคล็ดนะครับมันหมุนได้หมดเลยนะฮะ แล้วแต่ว่ามันจะต้องใช้วิธีโยกหัวเอามันจะกรอกตาไม่ได้เพราะว่าเบ้าตามันใหญ่เต็มหัวอยู่แล้วนะครับมันเคลื่อนไม่ได้กล้ามเนื้อสำหรับการเคลื่อนตามันไม่มีนะครับเห็นอย่างหนึ่งว่าเจ้านกเขาเนี่ยนะครับตามันอยู่ด้านหน้าเหมือนคนเลยนะฮะเราเห็นแล้วมันเหมือนแบบคล้ายๆคนเพราะว่ามีลูกตาอยู่ด้านหน้า ถ้าเป็นนกทั่วๆไปอย่างเมื่อกี้เราดูกันเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราดูนกแซงแซวใช่ไหมครับเนี่ยเขาก็ตาอยู่ข้างๆเพราะว่านกพวกนี้เขาจะต้องมองให้เห็นรอบตัวลานสายตาข้างหลังใครศัตรูเข้ามาเหยี่ยวมาข้างหลังเขาจะมองเห็นเพราะว่าตาเขาไปอยู่ข้างๆเขาจะมองได้กว้างกว่านะครับแต่ถ้า นกล่าเหยื่อนะครับอย่างเช่นนกเขาเนี่ย ตาอยู่ด้านหน้าเนี่ย เขามีลานสายตาของตาซ้ายตาขวาเนี่ยจะซ้อนทับกัน เขาจะเห็นสามมิติครับอย่างพวกเราเราลองหลับตาข้างหนึ่งนะฮะ เราจะไม่ค่อยรู้ความลึก ความตื้นกะระยะไม่ดี แต่ว่านกที่ต้องกะระยะเก่งๆอย่างเงี้ยจะตาอยู่ด้านหน้านะครับ แต่เขาก็ใช้วิธีว่าเอ๊ะลานสายตาไม่ดีเขาก็ใช้วิธีเอาหันหัวอย่างนี้เอานะครับหันหัวได้กว้างนะครับ เป็นความภูมิใจของผมมากนะครับ ที่มีนกเขาอยู่ในบ้าน และผมก็พยายามให้เขาอยู่อย่างมีความสุขที่สุด เพราะว่าเขาทำประโยชน์ให้ผมมากนะครับ บ้านผมนี่ไม่มีหนูมากินอาหารในครัวในอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเขาควบคุมประชากรหนูได้อย่างดีมากเลย แล้วผมไม่ต้องใช้ยาเบื่อหนูไม่ต้องอะไรเลย วันหนึ่งเนี่ยเขากินหนู 2-3 ตัวเลยนะครับ ก็แต่จริงๆอย่างนกเขาโมงเนี่ยก็จะกินทั้งกินหลากหลายนะครับ หนูตัวเล็กๆ แล้วก็รวมถึงกิ้งก่า จิ้งจกอะไรพวกนี้เขาจับกินหมดนะฮะแมลงตัวใหญ่ๆพวกแมลงตั๊กแตนอะไรพวกนี้นะฮะเขาก็จับกินมาป้อนลูกนะฮะ นั้นก็มีประโยชน์มากครับต่อระบบนิเวศนะครับ ควบคุมปริมาณของพวกเพสต์พวกสัตว์ที่เป็น ศัตรูพืช หรือว่าพวกที่เป็นสัตว์รำคาญที่ถ้า เรามีแหล่งอาหารทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง แล้วก็ สัตว์พวกนี้นะฮะเข้ามาอยู่ในบ้านนกพวกนี้จะช่วยควบคุมได้อย่างดีเลย ครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราสามารถที่จะให้นกเนี่ยมาอยู่รอบๆตัวเราได้นะครับ เราสามารถที่จะฟังเสียงนก ในบ้านได้ อย่างมีความสุขนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอานกมากักขังในกรงเลยนะครับ และจริงๆแล้วถ้าเราเอานกมากักขังในกรงเสียงร้องของมันมันไม่ใช่เสียงร้องของนกที่มาจากหัวใจที่มีอิสระเสรีที่มีความสุขนะครับ อาจจะร้อง โหยหวน <laughs> ร้องขอให้คนปล่อยนะฮะแล้วก็ร้องด่าคนที่กักขังก็ยังได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราเลี้ยงนกโดยไม่กักขังนะฮะเลี้ยงนกโดยไม่ต้องใช้กรงนั้นเนี่ยเราสามารถทำได้ไม่ยากเลยนะครับและผมคิดว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับเป็นยาถอนพิษที่จะเยียวยาความรู้สึกที่เหนื่อยล้าจากการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันนะครับความสุขที่ได้จากการเลี้ยงนกในกรงนี้เทียบเคียงกับความสุขที่เลี้ยงนกแบบธรรมชาตินี้ไม่ได้เลยนะครับ จะเห็นว่า นกเนี่ยต้องการเรานะฮะและเราก็ต้องการนก ผมคิดว่าถ้าเรา ชอบนกบางทีเราอาจจะอยากเอานกมาเลี้ยงนะครับแต่ว่าถ้าเรารักนก เราจะปล่อยมันให้ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี เรามีพื้นที่สีเขียวเล็กๆนะครับในบ้านเล็กๆเนี่ยนะฮะหรือ แม้แต่ดาดฟ้าห้องแถวก็ยังสามารถทำได้เลยนะครับก็ขอให้เรา ทำให้มันเป็นถูกใจเขา แล้ว บริเวณเหล่านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสมมุติว่านก นอกจากนกประจำถิ่นแล้วที่สำคัญคือพวกนกอพยพครับบางทีเขาบินผ่านมาเหนื่อยล้ามากพวกนี้เป็นนักเดินทางข้ามทวีปเลยนะครับบินผ่านมาเมืองโอ้โหกรุงเทพใหญ่โตมากเหนื่อยมากอยากจะพักมากอยากจะหาน้ำดื่มน้ำอาบอยากจะหาอาหารอยากจะพักหลับนอนไม่มีที่เลยนะฮะมองเหลือบไปปุ๊บโอ้โหมีพื้นสวนเล็กๆสีเขียวมันเหมือนโอเอซิสกลางทะเลทรายนะครับนกก็จะ ลงไปที่ สวนเล็กๆที่เราจัดไว้นะฮะหรือว่าถาดน้ำที่เราวางไว้ให้นกต่างๆเขาก็จะลงมาใช้ทันทีนะฮะ
ไปแล้วฮอมันรอยคัตเตอร์กรีดชัดๆเลยนะฮอ
มาม่าต้อง สัญญากับฮอก่อนนะครับ จะไปคุยกับเขาดีๆ เพราะเขาเป็นเพื่อนฮอครับ
เจ็บ โอ้โหเราทำไมเข้าใจร้ายอย่างนี้
ตอนเด็กๆชอบไปโรงเรียนไหม
อ๋อชอบไปครับ
ลูกเราเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าลูกเราเป็นแบบนี้
พบกับรายการครอบครัวเดียวกัน Feel Good วันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนนี้ เวลา 19:05 น.ทางช่อง ALTV หมายเลข 4
สัปดาห์ที่แล้วน้องดองทั้ง 7 ชีวิต เริ่มต้นพายเรือจากต้นแม่น้ำท่าจีนจังหวัดชัยนาทโดยมีจุดหมายปลายทางที่จังหวัดสมุทรสาคร
หยุดก่อนหยุดก่อนเด็กคว่ำหยุดก่อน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 
เอาแค่ 2 วันแรกกับภารกิจอันยาวไกลนี้ เจออุปสรรคเยอะแยะมากมาย ของแข็งของจริง ยกตัวอย่างเช่น การช่วยพี่อุ๋ยที่ตกน้ำให้กลับขึ้นมาบนเรือ แหกแหกแหก
โจทย์สำคัญของการเรียนสายน้ำท่าจีน นอกจากเรื่องของระบบนิเวศ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนสองฝั่งแม่น้ำแล้ว มิติของศิลปะวัฒนธรรม แคมป์นี้ก็ไม่พลาดนะคะ
สุพรรณบุรี เมืองที่เป็นบ้านเกิดของปราชญ์ศิลปินนักร้องระดับประเทศมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตูนบอดี้สแลม แอดคาราบาว พุ่มพวงดวงจันทร์ สุรพลสมบัติเจริญ ไวยพจน์เพชรสุพรรณ และที่ติดท็อป 10 ของที่นี่ ก็หนีไม่พ้นคุณแม่ขวัญ